ลงไป ทำงานแต่มาทำไมนะคนมาทำงานคนสองประเภททำงานนะ เออ ยังไงล่ะ มันคือ belief ความเชื่อที่มันอยู่ข้างใน
ลงเนาะแล้วถอยกลับมานะครับ อยากให้ทุกคน
3 นาทีครับ
ครับผมต่อมานะ เราทำงานง่าย เพราะว่า
ก็จะตามเป็น issue ว่าเอกสารไม่ครบ
Creativity ใช่ไหมครับผม
อีกอันหนึงจำไม่ได้
เทลในส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ external ออกมาในก้างปลามันจะมีพวกเนี้ยเป็น default คนที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เหรอ 3 3ครับ 3 ครับ 69ครับ 26
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว คนทำงานหลายเลเวลทำให้การสื่อสารการ communicate เนื้องานจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ การเรียนณวันนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดแก่ทุกคนในองค์กร แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ
บรรยากาศในการเรียนก็คือเป็นกันเองมากๆ แล้วก็มีความ relax นะคะ ไม่น่าเบื่อ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
แต่ละเรื่องอะค่ะ มันสามารถนำหลักการเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในชีวิตจริงเราได้แบบจริง ๆ เลยอะค่ะ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆ แล้วอาจารย์ก็สอนสนุกมากค่ะ แบบไม่ง่วงนอนเลยอะค่ะ